โครงการเสียงดีมีสาระ เสนอตอน ข้อไหล่ติด รักษาหายได้ต้องปฏิบัติอย่างถูกวิธี โดยแผนกกายภาพโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธ
ข้อไหล่ติด รักษาหายได้ต้องปฏิบัติอย่างถูกวิธี ข้อไหล่ติด อีกหนึ่งอาการป่วยที่เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตประจำวัน แม้ไม่ใช่โรคร้ายที่รุนแรง แต่ส่งผลต่อสุขภาพชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของการหยิบจับ วัตถุที่ต้องยกไหล่ การอาบน้ำ การรับประทานอาหาร หรือการใส่เสื้อผ้า แต่สามารถรักษาให้หายได้ หากปฏิบัติถูกวิธี หรือได้รับการรักษาที่เหมาะสม ครั้งนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวกับข้อไหล่ติด ในเรื่องของอาการแต่ละระยะ การรักษา การปฏิบัติตน รวมถึงปัจจัยเสี่ยง ข้อไหล่ติด อาการเป็นอย่างไร เป็นอาการที่ไม่สามารถยกแขนได้สุด หากยกแขนจนถึงระดับเกือบเต็มที่จะรู้สึกปวด โดยอาการข้อไหล่ติดจะเกิดทุกทิศทางในการเคลื่อนไหว ทั้งไปข้างหน้า ด้านข้าง หรือข้างหลัง ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดข้อไหล่ติด โรคประจำตัว เช่น เบาหวาน โรคที่เกี่ยวกับความอ้วน โรคไทรอยด์ ผู้ที่มีการเคลื่อนไหวน้อย เช่น ผู้ป่วยติดเตียงเป็นต้น เคยประสบอุบัติเหตุที่ข้อไหล่ มีภาวะเส้นเอ็นบริเวณไหล่อักเสบ ข้อไหล่ติดแบ่งออกเป็น 3 ระยะ ได้แก่ 1. ระยะปวด โดยจะมีอาการปวดมากแม้ยกไหล่เพียงนิดเดียว ในระยะนี้มักจะเป็นอยู่ประมาณ 2-9 เดือน 2. ระยะข้อไหล่ติด โดยจะมีพิสัยการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ลดลง มักจะมีอาการปวดตึงไหล่เมื่อขยับไหล่ใกล้สุด ทำให้มีปัญหาเรื่องการใช้งาน เช่น การปวดไหล่ รับประทานอาหาร อาบน้ำ ใส่เสื้อผ้า โดยผู้ป่วยจะมีอาการอยู่ในระยะนี้นานแตกต่างกันออกไป มีตั้งแต่ 2 เดือนไปจนถึง 1 ปีครึ่ง 3. ระยะฟื้นตัว เมื่อผ่านไประยะติดมาแล้ว จะเข้าสู่ระยะฟื้นคืนตัวโดยธรรมชาติ จะรักษาตัวเอง ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ 1-3 ปี หลักการรักษาข้อไหล่ติด ให้ยาลดปวด อาจเป็นยากิน หรือยาชนิดฉีด 2. กายภาพบำบัด ผู้ป่วยต้องทำกายภาพอย่างสม่ำเสมอ ตั้งแต่ระยะแรกที่มีอาการจึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดี 3. ผ่าตัด สำหรับผู้ป่วยบางรายที่รักษาด้วยการใช้ยาร่วมกับการทำกายภาพบำบัดแล้วไม่ประสบผลสำเร็จ 4. การออกกำลังกาย 4 ท่าบริหารอาการไหล่ติด ท่าที่ 1 ท่าแกว่งแขนแบบลูกตุ้มนาฬิกา ยืนหันข้าง โดยให้ไหล่หันเข้าโต๊ะ และเท้าแขนไว้บนโต๊ะ ปล่อยแขนด้านที่มีปัญหาลงแกว่งเป็นวงกลมตามรูป ท่าที่ 2 ท่ากางไหล่ นั่งหันข้างโดยให้แขนข้างที่มีปัญหาชิดเข้ากับโต๊ะ วางแขนไว้บนโต๊ะ ค่อยๆเลื่อนตัวออกในระยะที่พอทนได้ ค้างไว้ 10 วินาที ท่าที่ 3 ท่ายกไม้หรือจับผ้า จับปลายไม้หรือปลายผ้าโดยมือทั้งสองข้าง แล้วยกขึ้นเหนือศีรษะตรงๆ และเฉียงไปด้านข้าง ขึ้นลง 10 ครั้ง ท่าที่ 4 ท่าปูไต่ ยืนตรง หันแขนด้านที่มีปัญหาเข้าผนัง แล้วค่อยๆใช้นิ้วไต่ผนังขึ้นเรื่อยๆ ให้สูงขึ้น ตัวตรงตลอดเวลา จนสุดแขนเท่าที่ทนไหว แล้วค้างไว้ 10 วินาที ทำ 10 ถึง 15 ครั้ง